แบ่งเป็นสองกลุ่ม กลุ่มแรกแบคทีเรีย กลุ่มที่สองอาร์เคีย
การจำแนกแบคทีเรียรูปร่างก็คือมีสามอย่างก็คือแท่งกลมเกลียว
ยูแคริโอตมีเยื่อหุ้มนิวเคลียสแต่โปรแคริโอตไม่มีเยื่อหุ้มนิวเคลียส
แบคทีเรียอาศัยการเคลื่อนที่โดยใช้แฟลเจลลัม
ไมโคพลาสมาไม่มีผนังเซลล์ โปรแคริโอตส่วนใหญ่เป็นสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียว
ขาดตอนค่ะ
มันออกมาเต้นอะ
นิวเคลียสเรียกว่านิวคลีออยด์
กลับไปต่อ
ของโปรแคริโอตมีผนังเซลล์
โปรแคริโอตมีวิวัฒนาการในการสังเคราะห์ด้วย
สองคนสุดท้ายแล้วมา ปรินทร์มายังเร็วเร็ว
เห็นตั้งแต่กูแล้ว ออกไปแล้วอย่างนี้อย่างนี้ตะวันมาต่อ อีก
ครูคะ สไปโรคีตเป็นพืชที่ใช้เยื่อหุ้มแบคทีเรียเป็นรูปร่างเกลียว
ไลโซเบียมเป็นแบคทีเรียแกรมลบ แมนบอ
เปิดหนังสือแป๊บ
ใช่ใช่นี่
อยู่ในอะไรอยู่ในอะไร
อยู่ใน ไหนวะ
ถั่วอะไรที่ตะวันบอกเมื่อกี้ ไม่ อยู่ในปมราก
ในพืชถั่ว
อยู่ในปมรากถั่วอย่างเช่นถั่วลิสงอะไรพวกนี้ นะคะ
ช่วงหลังนี้เริ่ม
โปรแคริโอตจำพวกสาหร่ายมันไม่ใช่พืชไม่จัดอยู่ในพืช
มันมีอยู่ตัวหนึ่งที่เป็นโปรคาริโอตที่ชื่อเหมือนชื่อเป็นสาหร่ายคือ
เฮ้ยของไอ้มานะ
สาหร่ายอะไร คือต้องอย่างนี้ต้องบอก ใส่อะไร
อะไรม่วงๆแดงๆ
อะไรม่วงๆ